บริษัท เอนไซม์ สเตชั่น จำกัด ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ อโรคา Life
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องโรคที่ใกล้ตัวเราอย่างเข้มข้นแล้วก็เจาะลึกกันเลยทีเดียวนะคะกับรายการอโรคา Life ชีวิตนี้ไม่มีโรคค่ะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆมากค่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลป้องกันแล้วก็รักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ มาพูดถึงโรคที่เราจะมาเจาะลึกกันแบบเน้นๆในวันนี้นะคะเป็นโรคที่มักจะมีอาการเริ่มต้นกับผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็เกิดจากผู้ที่นั่งโต๊ะทำงานนะคะมากกว่าผู้ที่ใช้แรงงานนะคะโรคที่แนนกำลังพูดถึงนี้ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราไปคลายความสงสัยกันค่ะ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นโรคหัวใจที่พบบ่อยมากในปัจจุบันโดยสาเหตุเกิดจากมีภาวะแข็งตัวของผนังหลอดเลือดแดงคล้ายๆกับสนิมที่เกาะอยู่ภายในผนังท่อน้ำนานๆเข้าก็ทำให้ท่อตันแต่การแข็งตัวของผนังหลอดเลือดนั้นเกิดจากมีการสะสมของไขมันและหินปูนรวมทั้งเซลล์ต่างๆที่ผนังหลอดเลือดแดงชั้นในสุดการสะสมนี้จะเกิดอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อมีการสะสมมากคราบเหล่านี้จะพอกตัวอย่างหนาขึ้นหนาขึ้น จึงทำให้รูท่อหลอดเลือดหัวใจตีบแคบลง ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้น้อย ซึ่งจะทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอก ถ้าการอุดตันหลอดเลือดแดงที่หัวใจเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญ เพราะมักจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันรู้ตัว ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีหลอดเลือดหัวใจตีบ จะไม่ทราบมาก่อนว่าตนเองมีความผิดปกติ จนกระทั่งมีความผิดปกติ และมีอาการจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมากแล้ว หรือมีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เนื่องจากจะเกิดอาการขึ้นอย่างช้าๆ เป็นระยะเวลานาน ได้รู้สาเหตุเบื้องต้นของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันไปแล้วนะคะ และประชาชนทั่วไปล่ะคะ เขาจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้มากน้อยขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะรู้จักค่ะโรคนี้นะคะ ก็จะทำให้เราแน่นหน้าอกนะคะแล้วก็อาจเสียชีวิตได้ค่ะ
ค่ะรู้จักค่ะว่ามันเป็นโรคหัวใจชนิดหนึ่งแต่ไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรอะค่ะ
อ๋อรู้จักครับ เป็นโรคที่เกิดจากการทานอาหารที่มีไขมันเยอะครับ แล้วไขมันเนี่ยไปอุดตันในเส้นเลือดทำให้เกิดโรคนี้ขึ้นมาครับ น่าจะร้ายแรงนะครับ เพราะว่ามันไปอุดตันที่เส้นเลือดอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ครับ
ก็เหมือนพอรู้จักค่ะก็เหมือนแบบว่าเราจะรู้สึกว่าแบบแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยเหมือนเป็นโรคหัวใจชนิดหนึ่งซึ่งแบบอาจจะทำให้เสียชีวิตฉับพลันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็พอจะรู้จักมาค่ะ ก็ส่วนมากโรคนี้จะเกิดในวัยของผู้สูงอายุนะคะ เท่าที่ทราบมา แล้วก็สาเหตุของโรคนี้ก็คือการกินอาหารที่มีไขมันสะสมค่ะ แล้วก็จะทำให้ไปสะสมในเส้นเลือดหัวใจ แล้วทำให้หัวใจตีบร้ายแรงค่ะ แล้วจะทำให้เราเสียชีวิตได้เลยค่ะ
รู้จักค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นการใช้ชีวิตนะคะ อย่างเช่นเรื่องการกินหรือไม่ก็ทำงานนั่งโต๊ะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นชื่อว่าหัวใจก็น่าจะร้ายแรงนะคะ
อ๋อรู้จักค่ะอาจจะเกิดจากไขมันไปอุดตันที่เส้นเลือดแล้วก็ อาจทำให้หายใจไม่ออกและถึงตายได้ค่ะ
ได้ฟังความคิดเห็นของหลาย ๆ คนกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้านะคะ เรามีนัดกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจโดยตรงเลยค่ะ พักสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้าเรากลับมาพบกับคุณหมอกันค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life
หลังจากช่วงที่แล้วของรายการอโรคา Life นะคะ เราได้พูดคุยถึงสาเหตุเบื้องต้นของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันไปแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะคะ ขอต้อนรับนายแพทย์สุรชัยตั้งโลหะสุวรรณจากโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณแนน สวัสดีครับคุณผู้ชม
ก่อนอื่นคงต้องขอถามคุณหมอก่อนเลยนะคะ ว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี่เกิดขึ้นจากอะไรคะ
ครับโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการอุดตันของ ลิ่มเลือดในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับทำให้หัวใจบริเวณที่หลอดเลือดนั้นไปเลี้ยงมีการตายของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นมาครับ
คุณหมอคะแล้วสาเหตุของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี่เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรคะ
สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถแยกได้2อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้และอย่างที่2เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ ส่วนปัจจัยที่2ที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็แยกได้เป็น1อายุนะครับ2เพศนะครับ3จะเป็นเกี่ยวกับด้านกรรมพันธุ์นะครับถ้าเกิดว่าเป็น เพศเนี่ยก็จะพบว่าผู้ชายเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้หญิงนะครับแล้วส่วนอายุเนี่ยผู้ชายก็จะมีโอกาสเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยก็อายุประมาณสัก45นะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยก็จะประมาณสัก55หรือผู้หญิงที่หมดประจำเดือนนะครับส่วน ทางกรรมพันธุ์เนี่ยก็เกิดเนื่องจากว่า อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องสายตรงนะครับที่เคยเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดตีบอยู่แล้วเนี่ยเราคนไข้ก็สามารถมีโอกาสเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบตามมามีโอกาสสูงครับผม และ ส่วนปัจจัยอีกสาเหตุหนึ่งที่สามารถควบคุมได้พวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็น1เบาหวานนะครับ2ความดันนะครับ3ไขมันนะครับ4ภาวะอ้วนนะครับ5ภาวะ สูบบุหรี่นะครับ6ภาวะที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายน้อยนะครับ7ก็เป็นภาวะที่ อาจจะดื่มสุราจัดนะครับ หรือภาวะทางด้านอารมณ์นะครับซึ่งสาเหตุที่สามารถควบคุมได้เนี่ยเราก็ เป็น ส่วนมากจะเป็นปัจจัยที่ เราละเลยกันนะครับไม่ว่า ตั้งแต่ที่ยังไม่เริ่มมีอาการจนเริ่มมีอาการเนี่ย โรคพวกเบาหวานความดัน พวกนี้มันสามารถรักษาได้แต่อาจจะต้องรักษาติดต่อกันยาวนานนะครับ
การเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมีหลายสาเหตุเลยนะคะ มีทั้งควบคุมได้ควบคุมไม่ได้นะคะ มีทั้งมาจากกรรมพันธุ์ความอ้วนแล้วก็อายุด้วยนะคะ คุณหมอคะ แล้วโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมักจะเกิดกับบุคคลกลุ่มใดคะ
ส่วนมากคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเพศชายก็อายุ 45 นะครับถ้าเกิดเป็นเพศหญิงเนี่ยก็อายุ 55 นะครับเพศชายจะมากกว่าเพศหญิงแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงของเพศหญิงที่มีภาวะหลังหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยปัจจัยเสี่ยงจะเท่ากับเพศชายนะครับ
ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงก็ควรจะดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ คุณหมอคะแล้วอาการใดที่เริ่มบ่งบอกว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกำลังจะมาเยือนคะ
ส่วนมากอาการที่คนไข้ที่จะมาหาเราเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็น มีอาการแน่นหน้าอกนะครับ เป็นปัญหา ที่พบบ่อยนะครับหรือ2มีภาวะเหนื่อยง่ายนะครับหรือ3มีภาวะใจสั่นนะครับแล้วก็4เป็นปัญหาที่ อยู่ๆเนี่ยคนไข้จะมาบอกเราด้วยว่ามีอาการ อยู่ๆหน้ามืดเป็นลมแล้วก็หมดสติไปอาการพวกนี้ จำเป็นที่จะต้องคิดถึงว่ามีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่าส่วนลักษณะอาการที่ว่าแน่นหน้าอกเนี่ย ลักษณะอาการมันจะ มาหาเราโดยที่ ลักษณะต่างๆกันเช่นบางคนเนี่ยจุกแน่นลิ้นปี่ แล้วบางคนก็จะบอกว่าแน่นๆเหมือนกับมีอะไรมาทับกลางหน้าอกนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมีราวขึ้นคอนะครับแล้วก็อีกสาเหตุสำคัญหนึ่งก็คือว่าบางคนก็บอกมีเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วยแล้วก็มีราวไปที่ท้องแขนด้านซ้ายนะครับอาการพวกนี้ถ้าเกิดว่า มีภาวะ ปัจจัยเสี่ยงต่างๆแล้วร่วมกับมีอาการ ที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็แนะนำว่าต้องคิดถึงแล้วล่ะว่ามีปัญหาเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแน่นหน้าอกหรือว่าใจสั่นเนี่ยก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ คุณหมอคะและในทางการแพทย์เนี่ยมีวิธีการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้อย่างไรคะ
ครับวิธีการวินิจฉัยหลอดเลือดหัวใจนะครับก็ จากที่บอกไปหนึ่งถ้าเกิดเรามีอาการเราต้องสงสัยนะครับต้องรีบมาพบแพทย์นะครับอย่าปล่อยไว้นะครับแล้วก็พอมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยแพทย์ก็จะทำการวินิจฉัยโดย1ซักประวัตินะครับ2ก็ จะต้องทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับถ้าเกิดว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจของเราผิดปกตินะครับเราก็จะต้อง หมอที่ดูแลเขาก็จะช่วยวินิจฉัยให้ว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับแล้วส่วนในกรณีที่ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติแล้วเนี่ยแต่ยังมีอาการแน่นหน้าอกนะครับหมอเขาก็อาจจะต้องเจาะเลือดเพื่อดูว่ามีการตายของกล้ามเนื้อหัวใจหรือเปล่าส่วนในกรณีที่ บวกลบนะครับบวกลบในที่นี้หมายถึงว่าเดี๋ยว ก่อนที่จะมาหาหมอเนี่ยมีอาการเป็นแต่พอมาหาหมอแล้วหายขึ้นมาละทีนี้เนี่ยถ้าเกิดทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วมันปกติหมออาจจะต้องทำ วิธีอื่นเช่นอาจจะเอาไปวิ่งสายพานนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าขณะที่วิ่งสายพานเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกหรือเปล่าหรือมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วส่วนการวินิจฉัยขั้นสุดท้ายคือเป็นการวินิจฉัยที่จะได้คำตอบก็คือต้องไปฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจนะครับในกรณีนี้เนี่ยก็คือจะต้องมี สาเหตุแล้วก็จะต้องมีข้อมูลที่สำคัญที่พอที่เราจะบ่งบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายแล้วก็การฉีดสีเนี่ยก็คือเป็นการวินิจฉัยขั้นตอนสุดท้ายนะครับของคนที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบครับผม
ยังไงก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะคะ คุณหมอคะแล้วโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี่ร้ายแรงไหมคะ แล้วร้ายแรงสักขนาดไหนคะ
เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยร้ายแรงนะครับคือ ประมาณสักคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย 80% เนี่ยมักจะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับแล้วก็ มันสำคัญในกรณีที่ว่า คนไข้ อาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ย จะมาหาเราไม่เหมือนกัน เช่นบางคนเจ็บแน่นสักพักหนึ่งก็เสียชีวิตได้ หัวใจหยุดเต้นได้นะครับ บางคนเจ็บแน่นแต่เจ็บนานประมาณ 10-20 นาที เราค่อยมาหาเราอาจจะไม่มีกล้ามเนื้อหัวใจตายที่ กินบริเวณกว้างมาก แต่ว่า พอมาถึงเราเนี่ยเราก็ยังพอที่จะวินิจฉัยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในคนไข้ที่กรณีที่ว่า เจ็บแน่นหน้าอกไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ การรักษาเราก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าภายใน 3 ชั่วโมงแรกเนี่ย นับตั้งแต่ที่เป็นนะครับ แล้วก็จนถึงโรงพยาบาลเนี่ยถ้าไม่เกิดเกิน 3 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมีการรักษาอาจจะใช้ยาก็ได้ ใช้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ในกรณีที่ว่าอยู่ในโรงพยาบาลที่ ไม่สามารถมีทีมแพทย์ ไม่สามารถมี ห้องส่วนหัวใจนะครับ หมอที่ดูแลอาจจะต้องพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ส่วนในกรณีที่ ไปคนไข้ไปอยู่ณโรงพยาบาลที่ มีทีมแพทย์ แล้วก็มีห้องส่วนหัวใจนะครับ ก็จะสามารถที่จะสวนหัวใจ ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่ายิ่งสวนหัวใจได้เร็วมากเท่าไหร่ก็เป็นการที่จะช่วยคนไข้ได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นครับผม
คุณผู้ชมคะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี่ร้ายแรงมากๆเลยนะคะ ช่วงหน้านะคะเราจะมาดูวิธีการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองและคนรอบข้างนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบกันนะคะ พักสักครู่ค่ะ
อโรคา Life ALOKALIFE
กลับมาอยู่กับแนนในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันเนี่ยคนเราให้ความสนใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ แต่ก็มีหลายคนค่ะที่ไม่กล้าไปตรวจสุขภาพ ไม่กล้าไปโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นรายการอโรคา Life นะคะ ก็จะมาบอกถึงวิธีการดูแลและป้องกันตัวเองจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยนะคะ และคุณหมอก็ยังอยู่กับเรานะคะ เราไปพูดคุยกับคุณหมอกันต่อเลยค่ะ มีคำถามที่ถามกันมากมายเลยนะคะ ว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะคุณหมอ
โรคเส้นเลือดหัวใจตีบไม่สามารถรักษาให้หายได้นะครับ บางคนเนี่ยเขาคิดว่าเราเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแล้ว แต่ว่ารักษาไปแล้ว ดีขึ้นแล้วอาการดีขึ้นแล้ว แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้มาโรงพยาบาล เพราะว่าคิดว่าดีขึ้นแล้ว แล้วก็หยุดยาเองนะครับโรคหัวใจตีบที่รักษาไปแล้วเนี่ย สามารถกลับมาตีบได้ซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรารักษาไปแล้วดีขึ้นแล้วแล้วละเลยในการปฏิบัติตัวนะครับนะก็คือ 1 ต้องทานยาให้ครบนะครับ 2 ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ อะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็พยายามดูแลตัวเองนะครับเช่นความดันโลหิตสูงไขมันเบาหวานนะครับทุกอย่างต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถึงจะช่วยประคับประคองแล้วทำให้เรา มีหัวใจที่ดีต่อไปได้อีกนะครับ
รักษาได้นะคะ แต่ว่าสามารถกลับมาเกิดขึ้นใหม่ได้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองอยู่เสมอนะคะ คุณหมอคะและสำหรับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมีข้อห้ามหรือข้อบังคับอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
คนที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็ ในช่วงแรกหลังจากที่เราเป็นโรคหัวใจตีบเนี่ยหนึ่งต้องแน่นอนนะครับ ออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับไม่ควรที่จะออกกำลังกายหักโหมเกินไป ในระยะแรกๆนะครับถ้าเกิดว่าอาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ยมันดีขึ้นแล้วหายแล้วเนี่ย กิจวัตรประจำวันของเราคือ1ในระยะสัปดาห์แรกๆก็เดินรอบเตียงเดินรอบบ้านห้ามขึ้นชั้น2ห้ามทำงานหนักห้ามยกของในกรณีที่ว่า เวลามาหาหมอทุกครั้งเนี่ยหมอก็จะดูว่าชีพจรเป็นไงความดันเป็นยังไงยังมีอาการแน่นหน้าอกอยู่หรือเปล่าขณะที่เราทำชีวิตประจำวันของเราถ้าเกิดว่าสมมติไม่มีอาการแน่นหน้าอกแล้วเราก็ค่อยๆปรับตัวนะครับเขาเรียกว่าปรับตัวแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยก็จะมีการนัดมาเขาเรียกว่าทำกายภาพหัวใจนะครับก็คือจะมีการนัดมาติดตามอาการดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับซึ่งจะ เป็นผลดีต่อหัวใจนะครับ
ใครที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยไม่ควรจะทำงานหนัก ยกของหนักและควรจะไปพบแพทย์เป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะ คุณหมอคะเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบคะ
นะครับอย่างน้อยเนี่ยคนไข้ที่ จะป้องกันเนี่ยหนึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับเป็นสาเหตุข้างต้นก็คือว่า ผู้ชายอายุถึงไหมอายุ45ไหมผู้หญิงอายุ55ไหมแล้วก็รู้ว่ามีประวัติครอบครัวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีประวัติตามที่ผมพูดมานะครับเราก็ควรที่จะต้องหมั่นเช็คสุขภาพร่างกายประจำปีนะครับปีละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับตรวจว่าความดันว่า1อยู่ในเกณฑ์ปกติไหมเกิน 140/90 หรือเปล่านะครับส่วนไขมันนะครับ จะมีไขมันตัวดีกับไขมันตัวไม่ดีกับคอเลสเตอรอลนะครับนะหรือ และไตรกลีเซอไรด์นะครับ ส่วนมากก็จะต้องดูที่ไขมันตัวไม่ดีนะครับเพราะไขมันตัวไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดสูงเกินไปก็จะเป็น แหล่งที่ทำให้เกิดโรคได้นะครับ เช่นถ้าเกิด LDL นะครับที่เขาเรียกว่าไขมันตัวไม่ดี LDL เกิน101เนี่ยในคนไข้ที่ เป็นเส้นเลือดหัวใจแล้วเนี่ยก็ควรที่จะต้องกินยาลดไขมันแล้วก็ต้องลดอาหาร จำพวกมันนะครับ แต่ถ้าเกิดดีที่สุดก็คือต้อง LDL ต้องน้อยกว่า 70 นะครับ แล้วก็ เรื่องเบาหวานนะครับ เบาหวานก็ควรที่จะต้องเช็คทุกครั้งที่มาพบแพทย์ แล้วก็น้ำตาลสะสมเนี่ยไม่ควรจะเกิน 6.5 นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับที่ลืมกันไปก็คือว่าจะต้องออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะครับ เป็น aerobic exercise ครับผม
ป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ไขทีหลังนะคะ ที่สำคัญค่ะจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะคะ และถ้าหากว่าเรามีเพื่อนญาติหรือว่าคนใกล้ชิดเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเราจะมีวิธีการดูแลคนเหล่านั้นอย่างไรบ้างคะ
ครับ คือถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวนะครับ ให้แรงจูงใจเขานะครับในการรักษานะครับ ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ต้องแนะนำนะครับ ต้องแนะนำเรื่องการทานยา เพราะคนไข้ส่วนมากมักจะลืมตัวนะครับ แล้วก็อีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าญาติกับคนไข้บางทีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะให้คนที่ดูแลใกล้ชิด แต่อาจจะไม่ใช่ญาตินะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ใครก็ตามนะครับที่ดูแลคนไข้เนี่ยผมว่า ควรที่จะเรียนรู้ในเบื้องต้นว่าเวลาคนไข้มีแน่นหน้าอกขึ้นมา ต้องถามอาการว่าเป็นยังไงเป็นเหมือนเดิมไหมถ้าเกิดเป็นเหมือนเดิม รีบหายามาให้อยู่ใกล้มือตลอดนะครับ ยาอมใต้ลิ้นเนี่ยจะช่วยได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอมยาใต้ลิ้นแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมได้รับความรู้ในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะรวมถึงวิธีการดูแลแล้วก็ป้องกันผู้ป่วยโรคนี้ด้วยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนายแพทย์สุรชัยตั้งโลหะสุวรรณและโรงพยาบาลนวมินทร์ 9เป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้ข้อมูลและความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้กันนะคะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
แม้เวลามีค่าของเราก็หมดลงแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะสัปดาห์หน้าค่ะแนนจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับโรคใกล้ตัวโรคอะไรอีกต้องติดตามให้ได้นะคะวันนี้แนนและรายการอโรคา Life ชีวิตนี้ไม่มีโรคต้องลาไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ